สวัสดีครับ กลับมากับเกม FIFA 2022 ครับ ก็ วันนี้ก็เปิดตัวอีเวนต์ตัวใหม่นะครับผมอีเวนต์ชื่อว่า TOTY ครับผมเป็นอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ก็กดเข้าไปที่ กรอบด้านอีเวนต์ด้านบนนะครับ หรือจะเป็น live event ก็ได้ครับ กดเข้าไปเลยครับผม ก็จะมีอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ครับเป็น TOTY นะครับผมเป็นรูป ตัวตาโลโก้นะครับผมคลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็มาที่ main ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายที ละตัวเลยนะครับผมก็เริ่มจากการทำอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์ตรงนี้ก็จะ คือ 12 ชั่วโมงนะครับ ตามที่ บอกมานี่นะครับก็คือจะเก็บอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะครับเป็น skill game แล้วก็ and match นะครับผมตรงนี้ก็เล่นเก็บให้ครบนะครับ ตรงนี้สายฟรีก็คือว่าเก็บให้ครบนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น ได้ TOTY token นะครับคูณด้วย 25 นะครับ ตรงนี้ ที่แจกนะครับผมตรงส่วน TOT token นะครับที่ได้รับก็จะมีเท่ากับ 25 นะครับผม ตรงนี้ก็พยายามสายฟรีนี่พยายามเก็บให้หมดนะครับผมก็จะมีเนี่ยครับประมาณ 5 ด่านนะครับ 5 ด่านตัวเกมนะครับด่านที่ 2 ก็จะเป็น skill game เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็น ATK point นะครับก็คือคูณ 50 ทั้งหมดนี้ก็คือว่าจะใช้งานในตัวในการแลกตัวนักเตะนะครับผม ATK point ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ ของตัว TOT token ก็จะเป็นอีกส่วนครับ มันจะแยกกันแยกต่างหากนะครับผม ตรงนี้ก็ เดี๋ยวไปดูอันที่ 3 ครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นให้เป็น ATK point นะครับ คูณด้วย 60 นะครับผม ATK point มันจะใช้ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูครับ ก็ ส่วนตรง reward นะครับ เดี๋ยวผ่านตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ อธิบายตรงนี้หนึ่ง reward นี่ก็จะเป็นการสายเปย์นะครับ สายเติมนะครับ คือเสียตังค์นั่นเองครับผม ก็ลองคลิกเข้าไปดูครับตรงนี้ เนี่ยครับ ก็จะใช้ F point นะครับ F point ก็คือจะเป็น 600 ครับ ในการใช้ก็จะได้ TOTY นะครับ โทเค็นคูณด้วย 150 จะได้ 150 มานะครับผมตรงนี้ ก็จะ refresh อีก 3 ชั่วโมงจะ refresh นะครับผม ตรงนี้ถ้าใครสายเติมก็สามารถ เติมได้แล้วก็ใช้ได้นะครับผม ตรงนี้ครับมาดูตรง Attacker ตรงนี้ครับ ของ หน้าตัว main นะครับ Attacker ตรง TOTY นะครับ ตรงนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ กดใช้ไปแล้วครับ 1 รอบเพื่อจะสุ่มนะครับผมตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ที่ผมกดไปก็คือผมใช้ไป 150 ทั้งหมดผมมีอยู่ 200 นะครับ แล้วก็ลองกดดูเพื่อจะลุ้นนักเตะ นะครับด้านล่างนี้นะครับผม เป็นนักเตะนอมินีนะครับผมตรงนี้ เนี่ยครับทั้งหมดนี้ผมกะจะลุ้นสักตัวหนึ่งแต่ว่าเปิดมาไม่ได้ครับ ผมได้ไป ก็คือได้ coin ไป 75,000 นะครับ ได้เป็น coin กลาง 75,000 ตัวนี้ที่ผมเปิดไปเมื่อสักครู่ นะครับ ก็จะเสียไป 150 นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือผมเหลือมา 150 นะครับ ไอ้จะโทษทีครับเหลือ 50 ก็ต้องทำอีเวนต์เก็บกันต่อไปครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็น Attacker นะครับ ตรงนี้จะเปิดมาแล้ว แล้วก็อีก 7 วันก็จะเปิดเป็น Midfield นะครับ แล้วก็อีก 14 วันก็จะเปิดเป็น Defender ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับ นะครับ ก็ทุกตำแหน่งนะครับ ตัว O ตรงนี้ แล้วก็จะใช้ 150 นะครับ ของ TOTY นะครับ 150 เนี่ยนะครับ จะเป็นอันนี้เป็น coming soon นะครับ 7 วัน แล้วก็ 14 วันก็จะเป็น Defender นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าพี่ๆจะต้องการ ลุ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็รอเก็บสะสมกันไว้ก่อนครับ ของผมต้องการ Attacker ผมก็ลุ้นไปแล้วก็ไม่ได้อะไรครับ แล้วก็ส่วนตรงหน้าตรงนี้นะครับจะขึ้นเป็น Milestone ครับที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมขึ้นเป็นครั้งที่1นะครับผม แล้วก็ถ้าเราเปิดครบ 10 ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะได้นักเตะของ Nominee มา 1 ตัวนะครับ TOTY Nominee นะครับ ตามที่แจ้งไว้เนี่ยครับ ได้ 86 up นะครับผม TOTY Nominee ครับ ตัวนี้ได้ Nominee มาแล้วก็สามารถจะเดินเกมของตัวAttacker ได้ครับในเมนู Attacker นะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูครับ ถ้าเราได้นักเตะ Nominee มาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับที่ผมเดินเกมมานะครับ ก็จะเดินมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ มาแลกตรงส่วนนี้ครับ นักเตะนอมินีตรงนี้ครับ ที่บอกเนี่ยครับ Exchange นะครับผม กดเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นgo to exchange จะเป็นนักเตะนอมินีนะครับ ก็ จะกดเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็สามารถ add ได้เลยครับ ตรงนี้ถ้าเรามีตัวนักเตะที่ตรงนะครับผม แล้วก็สามารถจะ add ได้ แล้วก็ใช้ exchange อีก 1,000 นะครับผมถึงจะสามารถจะ แลกได้นะครับผมตรงนี้ ก็ ต้องใช้ทุกอย่างต้องใช้เป็นโทเค็นหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ATK ที่ผมบอก ATK point นะครับใน TOTY ตอนนี้ผมมีอยู่ 520 นะครับ จากการเดินเกมมาเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเล็งตัวไหนไว้ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้จะเป็น TOTY นะครับ ส่วนตรงค่า Milestone นะครับ Milestone ในนี้ก็ เก็บสะสมเหมือนกันนะครับผม นะครับ เป็น TOT token นะครับคูณ 600 นะครับผม ถ้าเก็บสะสมแล้วก็สามารถแลกได้ครับ เป็น Attacker TOT token นะครับตรงนี้ นะครับ ก็ไปกดตรง Attacker นะครับ ตรงนี้ ก็เล็งๆกันไปครับ ก็โอเคอีกลืมแจ้งไปครับ ก็ส่วน ATK นะครับ Starter Point นะครับ ที่ผ่านเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะคูณ 25 นะครับ ตรงนี้เก็บไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปแลกในส่วนของด้านหน้านี้ครับผมเป็น Attacker Starter นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเมสซี่นะครับ ใช้ 550 นะครับ ตัวเลขข้างหน้านี่เป็นของผมนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 25 ครับผม ผมก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ 25 นี่มาจากไหนนะครับ มาจากตรงนี้ครับ มาส่วนตรงนี้ที่ว่า ATK Starter Point นะครับ 25 เราก็เดินเกมไปเรื่อยครับ เดินเกมไปตรงนี้ก็จะเป็น 100 ครับ ก็เป็น 125 นะครับ แล้วก็เดินเก็บไปเรื่อยๆครับ มาถึงตรงกลางตรงนี้ครับ ก็เป็นอีก 100 นะครับ ได้คูณอีก 100 ก็เป็น 225 นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เดินมาตัวสุดท้ายครับ ตรงนี้อีก 100 นะครับ 225 เป็น 325 ครับผม แล้วก็มาตัวสุดท้ายครับ เป็นอีก 100 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 425 สูงสุดที่ 425 นะครับ เราไปดูด้านหน้าครับผม 425 นะครับ ก็สามารถเก็บได้เป็น 425 นะครับ เรวานเรียกแค่ 400 นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแลกได้เลยครับผม นี่ครับ ใช้แค่ 400 นะครับ แต่ถ้าเมสซี่นี่ 550 เราต้องหาเพิ่มนะครับผม หาเพิ่มก็ต้องไปทำพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ พยายามเก็บโทเค็นอาจจะมีนะครับผมตรงส่วนนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็จะมาแจ้ง TOTY ในการทำอีเวนต์นะครับผม ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ